สวัสดีท่านผู้ใจรวยทุกท่านพบกับผมในช่อง zystem นะครับ มาเรื่องของอาหรับกับอิสราเอล รอบนี้จะไม่ใช่ปาเลสไตน์กับอิสราเอลแล้ว เพราะว่าอีกหลายประเทศเตรียมจะรุมกินโต๊ะอิสราเอล แค่จะไม่หนักเหมือนในอดีต ในอดีตมันมีแบบ ห้าหก ประเทศรุมหนึ่งใช่ไหมแต่รอบนี้ไม่ใช่ รอบนี้จะไม่มีจอร์แดน จะไม่มีอียิปต์ ในอดีตก็คือมีจอร์แดน มีอียิปต์ แล้วก็มีข้างบนอะอะไรนะ ยานาวา ไม่ใช่ไม่ใช่ เลบานอน เออแต่ยานาวาเกี่ยวอะไรวะอ่ะ ก็คือมีจอร์แดน อียิปต์ แล้วก็เลบานอน สามประเทศเข้ามาร่วมด้วย แต่ยุคนี้ไม่ใช่ จะไม่มีอียิปต์ ไม่มีจอร์แดนแล้ว แต่เลบานอนยังอยู่ฮะ เลบานอนจะมีกลุ่มก่อการร้ายข้างใน ก็คือเป็นพวกกันเองนั่นแหละ ก็คือเรียกว่าเลบานอนได้เลย ในอดีตจอร์แดนเคยให้ที่พักพิงกับพวกนี้ เดี๋ยวจะมาเล่าต่อว่าจอร์แดนในอดีตโดนหักหลังนะ โดนกลุ่มเดียวกันเนี่ยหักหลัง ที่เป็นกลุ่มก่อการร้ายเหมือนกันหักหลัง อันนั้นก็คือเรื่องหนึ่งแล้ว ไม่พอนะฮะ ล่าสุดมันก็มีหลายเหตุการณ์ที่น่าเจ็บปวดเกิดขึ้น ที่เกิดขึ้นในต่างประเทศ และเกิดขึ้นกับผู้ที่บริสุทธิ์ คือปกติเหตุการณ์ที่ผ่านมาเกิดขึ้นในอิสราเอลก็ว่าเจ็บปวด อันนี้ไปเกิดขึ้นที่เบลเยียม เหตุการณ์นี้ก็คือมีชายคนหนึ่งที่เป็นชาวมุสลิมเนี่ยไปกราดยิง ก่อเหตุจนมีคนเสียชีวิตสองคน ในเมืองหลวงของเบลเยียมที่มีประเทศที่มีความมั่นคงสูง มีความปลอดภัยสูงเนี่ยไปทำแบบนั้น แล้วก่อนทำเนี่ยชายคนนี้ได้ไปอัดคลิปว่าตนเองเนี่ยมาทำในนามของพระอัลเลาะห์ ก็คือเป็นคำแบบรูปแบบเดียวกับที่ผ่านมาหลายคนก็ทำแบบนี้ ก่อการร้ายจะชอบใช้วิธีแบบนี้แหละ ซึ่งก็ไม่รู้ปั่นหัวกันยังไง ก็จะใช้คำพูดพวกนี้ว่าทำในนามพระอัลเลาะห์ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ชี้ชัดว่าก็คือมุสลิมนั่นแหละ เป็นชาวอาหรับในมุสลิม แล้วก็จะมาล้างแค้นอะไรก็ตาม แล้วก่อนก่อเหตุเนี่ย พวกนี้ก็จะมีคำพูดประจำตัวเห็นไหม บางคนก็คือจะพีชีพ ก็ไปสอนให้พวกเนี้ย ไปพีชีพ แต่ไอ้เจ้าหัวหน้าหัวโจกเนี่ยที่สอนพวกเนี้ยไม่ไปพีเองนะ หัวโจกนี่คือโอ้โหอยู่จนแก่เฒ่าอ่ะ แต่ไปปลูกฝังพวกเนี้ย ปลูกฝังตั้งแต่เด็กหลอกว่าเรื่องศาสนานู่นนี่นั่น จนเนี่ยให้ไปบึ้มตัวเอง ไปพีชีพไประเบิดนู่นนี่นั่น ไปก่อเหตุในประเทศที่เขาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไร ถึงขั้นใช้ความรุนแรง บางคนอาจจะใช้กฎหมาย แต่อันนี้คือเล่นความรุนแรง ไปถึงประเทศเบลเยียม เหมือนกัน ในอดีตที่ผ่านมาเห็นไหม ก่อนบึ้มก็จะมีคำพูดประจำตัว เออ พระนู่นพระนี่ในนามของจุ๊บๆๆ แล้วก็ตูม จนฮอลลีวูด หนังของสหรัฐ หนังฮอลลีวูดเนี่ย เอาไปทำเป็นเรื่องเป็นราว ซึ่ง มันก็ทำมาจากเรื่องจริงเห็นไหม ยุคนี้เราจะเห็นภาพชัดว่าเออมันเกิดขึ้นยังไง พวกนี้ทำยังไง มีการอัดคลิปแบบไหน เพราะมันสด ทั่วโลกสามารถทั่วถึงกันได้ แต่ในอดีต ฮอลลีวูดเขารู้มาหมด แต่คือเราโดนปั่นหัวไง จะมีพวกกลุ่มสายจีน กลุ่มที่แบบชีอาหรับอะไรก็ตาม เขาก็จะมาปั่นหัวเราว่า ไอ้พวกฮอลลีวูดเนี่ยเชื่อไม่ได้ เหมารวมฮอลลีวูดทั้งหมด ฮอลลีวูดมีค่ายหนังเยอะแยะไปหมด อันนี้เหมารวมหมด ไปใส่ร้ายเพื่อจะปิดหูปิดตาคุณไม่ให้คุณไปเห็นพวกเนี้ย เออเหมารวมฮอลลีวูดไปเลยต่อไปคุณจะได้ไม่ต้องไปดูหนังอเมริกาที่มันเปิดความจริง คุณจะไม่ได้ไปรู้ความจริงไง เหมือนกับในศาสนาที่เขาสอนใช่ไหม ในศาสนาที่สอนว่าแบบห้ามไปคบคนศาสนาอื่น ผู้หญิงต้องอยู่แต่บ้านห้ามออกไปโดยไม่มีใครคุมอะไรแบบนั้น ต้องเรียนเกี่ยวกับศาสนาอย่างเดียวเห็นไหม นั่นก็คือวิธีปิดหูปิดตาแบบนึง ซึ่งผมไม่รู้ว่าศาสนาเขาสอนแบบนี้หรือเปล่า ในคัมภีร์ของศาสนามีแบบนี้ไหมเพราะผมก็ไม่ได้สนใจหรือไปศึกษาเกี่ยวกับอิสลามเลยก็เลยไม่รู้แต่ก็อยากรู้ว่าศาสนาเขาร่างมาแบบนี้ไหมหรือว่าพวกเนี้ย เอาไปปรับใช้เฉยๆคือศาสนาอาจจะเป็นช่องว่างแต่พวกเนี้ยเอาไปใช้เอาไปหลอกคนว่าบังคับต้องนู่นต้องนี่เพราะหลายประเทศพวกเนี้ยบังคับผู้หญิงกดขี่ผู้หญิงเพราะอะไรแบบเดียวกันที่ผมจะเทียบให้ดูว่ากรณีแบบใส่ร้ายฮอลลีวูดเนี่ยก็คือจะปิดหูปิดตาคุณ ไม่ให้คุณไปเห็นความจริงแล้วคุณจะได้ทำตามที่เขาต้องการไม่ใช่แค่ฮอลลีวูดหมายถึงสื่อตะวันตกสื่อสหรัฐสื่ออีกยุโรปหลายประเทศเนี่ยพวกนี้ก็จะเหมารวมเห็นไหมแทนที่พวกนี้จะแยกประเทศเฮ้ยสื่อฝรั่งเศสอ่าสื่อยูเครนสื่ออินเดียอะไรก็ตามเชื่อไม่ได้ไม่พวกนี้เหมารวมหมดเลยสื่อตะวันตกเชื่อไม่ได้เห็นไหมปิดหูปิดตาคุณว่าเป็นพวก ซี ไอ เอ อ่าเป็นพวกริ้วล้อนู่นนี่นั่น ยู เอ็น เชื่อไม่ได้ก็คือใครก็ตาม ที่พูดความจริงที่ทำให้เขาเสียผลประโยชน์เขาจะไปเหมารวมหมด อ่าให้พวกนี้ไปพูดเหมารวมเพื่อให้คุณเข้าใจผิดแต่ก็หลายคนก็ไม่เชื่อคนจำนวนมากก็ไม่เชื่อเพราะอะไรมันจะแบบพร้อมเพรียงกันขนาดนี้มันจะเป็นหัวโจกคนเดียวแล้วก็ที่ผ่านมาหลายเหตุการณ์มันก็เทียบให้เห็นได้ชัดเนี่ยฮะเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยที่มีการไปก่อเหตุที่เบลเยียมเนี่ยถามว่าศาสนาไม่เกี่ยวใช่ไหมเพราะที่ผ่านมาก็ใช่ หลายคนก็รู้สึกอย่างนั้นว่าเออจริงๆศาสนาไม่เกี่ยวหรอกบางครั้งมันเกิดเหตุใช่ไม่เกี่ยวแต่ถามว่าเนี่ย ทุกครั้งที่พวกนี้มันก่อเหตุมันก็จะพูดถึงแต่ศาสนาพูดถึงในนามของพระอัลเลาะห์นู่นนี่นั่นเอาพระเจ้าในศาสนาของเขาไปพูดแล้วทุกครั้งที่พวกนี้ก่อเหตุแล้วเอาไปพูดแบบเนี้ยผมก็ไม่ค่อยจะเห็นคนอิสลามที่นับถือศาสนาเดียวกันไปต่อว่าเขามีสิทธิ์อะไรเอาศาสดาของเราเนี่ยไปพูดตอนบึ้มตัวเองมันเสียทำให้เสียชื่ออ่ะทำให้เสื่อมเสียพวกนี้ก่อเหตุทีไรก็อ้างพระเจ้าพระเจ้าพระเจ้าแต่อันนี้ไม่เห็นไปต่อว่าเขาและไม่พออย่างครั้งนี้นะที่ก่อเหตุ ศาสนาเดียวกันก็ดันเชียร์ด้วย ทั้งทั้งที่พวกนี้คือมันเล่นคนบริสุทธิ์ไปทั่วเล่นแบบมั่วซั่วแล้วเล่นคนไทย แล้วคนนับถือศาสนาเดียวกับเขาเนี่ยอยู่ในไทยแทนที่จะเห็นใจคนไทยด้วยกันเข้าข้างคนไทยเพราะคนไทยไม่ได้ไปเอาเปรียบใครคนไทยที่นั่นเขาทำงานเออคือถ้าคนไทยเนี่ยทำผิดแล้วโดนอ่ะคุณจะไม่เข้าข้างก็เข้าใจได้แต่นี่คือคนไทยเขาทำงานดีๆ ไปเล่นเขาจนเสียชีวิตไปเยอะแล้วก็จับตัวคนไทยไปกลายเป็นว่าอ๋อเข้าข้างศาสนาเดียวกัน มันแปลกมากเห็นไหมฮะนี่คืออาจจะเป็นรูปแบบอะไรชนิดหนึ่งที่คือปกติเนี่ยศาสนาเดียวกันจะไม่มีการเชื่อมถึงขนาดนี้นอกจากมีการสั่งสอนอะไรบางอย่าง ไม่เห็นไหมเราศาสนาพุทธกัมพูชาศาสนาพุทธเหมือนกันก็มี ลาวก็มีศาสนาพุทธพม่าก็มีเหมือนกันส่วนหนึ่งแต่ทำไมเราไม่ได้เชื่อมกันทำไมเราไม่เข้าข้างกัมพูชาเพราะมันไม่เกี่ยว ปกติโดยพื้นฐานเนี่ยก็คือประเทศเดียวกันจะเข้าข้างกันอันนั้นเข้าใจได้ครอบครัวเดียวกันเข้าข้างกันอันนี้ก็เข้าใจได้เช่นกันแต่ศาสนาเดียวกันแบบข้ามโลกอันนี้ยากมากนอกจากคุณพยายามอะไรบางอย่างหรือไม่ อันนี้ผมตั้งคำถามไว้นะเดี๋ยวจะมาโกรธผมจะมาขู่ผมอีกเพราะที่ผ่านมาก็มีทักแชทมาขู่ผมเดี๋ยวไว้ผมค่อยเปิดให้ดู จะมาอธิบายว่าผมโต้แย้งพวกนี้ยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ยแหละฮะมันแปลกมากว่าคุณพยายามจะขยายประชากรหรือไม่คุณสอนอะไรหรือไม่ปิดหูปิดตาเขาทำให้เขาไม่รู้ความจริงอะไรบางอย่างแต่บางคนโอเคบางคนโดนปิดหูปิดตาแต่พยายาม จะเป็นอิสระ ก็จะโดนกดขี่เหมือนในกรณีอิหร่าน หญิงสาวที่ไม่ไม่โพกหัวหรือโพกหัวแบบไม่ตามระเบียบก็สุดท้ายเสียชีวิต ซึ่งคนอิหร่านก็ไม่พอใจนะว่าตำรวจคุณมีสิทธิ์อะไรไปทำร้ายเขาจนเขาเสียชีวิต แต่ตำรวจก็โกหกฝั่งรัฐบาลอิหร่านก็โกหกเพราะว่ามันเป็นกฎศาสนาว่าผู้หญิงต้องคุมนู่นคุมนี่คนอิหร่านก็คือเริ่มรู้สึกว่ามันมันจำกัดสิทธิ์อะหลายคนก็เลยมีการประท้วงจนปัจจุบันยังมีความขัดแย้งกับรัฐบาลอิหร่านอยู่ก็ไม่พอใจอยู่แต่อิหร่าน ยังไม่พอภายในประเทศขัดแย้งไปทำร้ายประชาชนตัวเองแถมยังไปยิงเครื่องบินประชาชนตัวเองที่มีประชาชนเองส่วนใหญ่เนี่ยตก ยุคก่อนที่ผมเคยเล่าเดี๋ยวผมจะเล่าให้ดูนั่นแหละยังไม่พอยังจะไปสนับสนุนก่อการร้าย พวกฮามาสเนี่ยก็คือมีเบื้องหลังก็คืออิหร่านสนับสนุนนั่นแหละแล้วอิหร่านก็ล่าสุดเพิ่งประกาศเลยประกาศเองเดิมทีอาจจะหาว่าเออตะวันตกใส่ร้ายนู่นนี่นั่นว่าอิหร่านอยู่เบื้องหลังจริงๆอิหร่านไม่เกี่ยวไม่ใช่ฮามาสพูดแล้วว่าอิหร่านอยู่เบื้องหลังแล้วก็ล่าสุดอิหร่านก็เพิ่งประกาศว่าถ้าอิสราเอลเนี่ยคุณกล้าเล่นกับฮามาสอีกกล้าไปเล่นกาซาอีกเนี่ยอิหร่านจะเปิดศึกกับคุณเห็นไหมเปิดศึกเองอยู่เบื้องหลังแล้วก็เห็นน่าจะเห็นว่ากาซาโดนหนักอะแล้วจะแพ้อิหร่านก็ไม่ยอมแต่สู้ไปสู้มาสุดท้ายก็คงแพ้เขาอยู่ดีแพ้อิสราเอลอยู่ดีความมั่นคงต่างกันมากและก็โยงมาถึงว่ารอบนี้อิสราเอลจะไม่ปล่อยไปง่ายๆเหมือนที่ผมอธิบายไปในรอบก่อนว่าอิสราเอลจะไม่ยอมง่ายๆแน่ และอยู่ในยุคที่มีเนทันยาฮูเป็นนายกเบนจามินเนทันยาฮูเนี่ยอดีตไม่ธรรมดาเขาเคยเข้าร่วมสงครามหลายสงครามมากในอดีตทั้งเป็นกองทัพทั้งเคยแบบเป็นอดีตหน่วยคอมมานโดซึ่งประวัติสุดโหดเขาผ่านสมรภูมิเยอะแล้วหนักยิ่งกว่าปูตินปูตินที่โมนักโมหนาเป็นอดีตหน่วยรบพิเศษอะไร แอล จี บี อะไรคือเทียบกับเนทันยาฮูไม่ติดเลย อันนั้นคือหน่วยรบพิเศษแบบไม่ได้เจอศึกหนักขนาดนี้อิสราเอลประเทศเล็กประชากรก็น้อยแถมโดนลุมกินโต๊ะสมรภูมินั้นคือเจ็บปวดแล้วก็หนักมากแล้วก็เนทันยาฮูเคยโดนยิงที่ไหล่ด้วยถ้าจำไม่ผิดนะเขาก็เคยมีบาดแผลจากสงครามมาเยอะเขาก็รู้ว่าความเจ็บปวดเป็นมายังไงแล้วก็ได้เป็นนายกของอิสราเอลแน่นอนว่าเนทันยาฮูก็ไม่ยอมปล่อยไปง่ายๆเนทันยาฮูหนักแน่เล่นไม้แข็งแน่นอน ยังไม่รวมถึงว่า อิสราเอลเอาจริงอิสราเอลล้อมไปแล้วยังไม่รวมถึงว่าสหรัฐล่าสุดก่อนหน้านี้ผมก็เคยอธิบายไปที่สหรัฐส่งเรือรบเรือบรรทุกเครื่องบินเนี่ยไปทั้งเซตอันนั้นคือสหรัฐส่งไปลำแรกแล้วก็ถึงแล้วล่าสุดสหรัฐประกาศส่งเรือบรรทุกเครื่องบินอีกลำหนึ่ง อันนี้ก็คือ ยู เอส เอส Dwight D. Eisenhower อีกลำหนึ่งคันใหญ่เบ้อเร่อเหมือนกันเพียงแต่เป็นชั้นนิมิต ล่าสุดเป็นชั้นเจอรัลอาร์ฟอร์ดเนี่ยเป็นชั้นสูงสุดใหม่ล่าสุดอันนี้คือนิมิตจะเก่ากว่า ขั้นเดียว แต่ก็ขนาดเบ้อเร่อเหมือนกันพร้อมส่งทหารไปด้วยยังไม่พอ ส่งตามมาอีกลำอันนั้นคือเมื่อกี้เรือบรรทุกเครื่องบินสองลำแล้วอีกลำหนึ่งอันนี้คือเป็นเรือยกพลขึ้นบก ยกพลขึ้นบกนี่ก็คือสามารถขนทหารได้เป็นพันนายเห็นว่าขนนาวิกโยธินมาพร้อมกันแบบ สองพันสี่ร้อย นายเป็นแบบเรือยกพลขึ้นบกมีเฮลิคอปเตอร์ข้างบนทหารสามารถขึ้นเรือแล้วก็นั่งเฮลิคอปเตอร์เข้าพื้นที่เป้าหมายได้ เรือที่เล่ามาทั้งหมดนี้ก็มุ่งตรงไปยังอิสราเอล แต่ที่เล่าไปทั้งหมดนี้ก็คือดูเหมือนสหรัฐจะเอาจริงเอาจังมากนะ เอาจริงกว่าที่ผ่านมาจะเป็นยูเครนอะไรก็ตามอันนี้คือเห็นไหมแต่คือเจตนาสหรัฐที่ไปก็ไม่ได้ไปร่วมรบ และอิสราเอลก็ไม่ได้ต้องการนะ อิสราเอลก็คือจัดการเองก็จัดการดีกว่าไม่อยากให้คนอื่นมาร่วมเยอะมันจะบานปลายมันจะวุ่นวาย ก็คือจัดการเองได้ก็จัดการเอง จนกระทั่งไม่ไหวจริงๆ ก็ค่อยให้สหรัฐเข้ามาช่วย เพราะที่สหรัฐไปครั้งนี้ที่ส่งนาวิกโยธิน สองพัน กว่านายเรือบรรทุกเครื่องบินเนี่ยไปเพื่อช่วยเหลือเรื่องของสิทธิมนุษยชนช่วยเหลือเรื่องของการลี้ภัยการหลบซ่อนเรื่องของการแพทย์ เพราะนาวิกที่ไปเนี่ยมีการฝึกเรื่องของการแพทย์ในการปฏิบัติการฉุกเฉินเรื่องของช่วยเหลือผู้คนอะไรแบบนั้นช่วยทั้งคนปาเลสไตน์ช่วยทั้งคนอิสราเอลเพราะว่าครั้งนี้มันจะหนักกว่า ที่ผ่านมานะเพราะว่าล่าสุดคืออิสราเอลล้อมกาซาไว้หมดแล้วล้อมหนักขนาดนี้ก็คือว่าจะลงไปจู่โจมอย่างหนักแล้วอิสราเอลก็ใช่ว่าจะล้อมแล้วตีมั่วซั่วเขาก็มีการโปรยกระดาษมีการส่งข้อความไปถึงคนในกาซา เขาจะไม่เหมือนปาเลสไตน์ไหมฮามาสในปาเลสไตน์ไหมเวลาเขาจู่โจมเขาไม่บอกใครเขาเงียบ แล้วก็เล่นแบบกระทันหันไม่ทันรู้ตัวเล่นทั้งทะเลเล่นทั้งอากาศเนี่ยมีการแบบใช้เครื่องร่อนเห็นไหมเครื่องร่อนแล้วก็เอาคนนั่งเครื่องร่อนไปเนี่ยแล้วก็ลงไปจอดแล้วก็กราดเล่นมั่วมั่วซั่วไปหมดไม่มีใครรู้ล่วงหน้าคนเขากำลังจัดเทศกาลงานดนตรี คนกำลังอยู่บ้านสงบสุขไม่มีอะไรอยู่ๆพุ่งไปสังหารเขาเรียบไม่สนว่าใครสัญชาติไหนเล่นหมดต่างกับอิสราเอลนะอิสราเอลถึงขั้นมีการโปรยกระดาษมีการประกาศล่วงหน้าให้เวลาแล้วให้เวลาอีกว่าให้ประชาชนหนีไปซะแต่สุดท้ายมันก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ว่าเหมือนฮามาสของปาเลสไตน์เนี่ยไม่ยอมให้ประชาชนหนีนะออกไปแนวๆอยู่ไปตัดสินแทนประชาชนเขาเฉยเลยว่าประชาชนไม่ไปแล้วก็ไม่ให้ไปเดี๋ยวจะไปเล่าต่อตรงนั้นเนี่ยนะฮะสหรัฐไปก็คือช่วยเรื่องการแพทย์ทั้งสองฝ่ายนั่นแหละเวลาเกิดเหตุอะไรขึ้นซึ่งอันนี้ก็คือจุดประสงค์แรกของสหรัฐจุดประสงค์ถัดมาแน่นอนมีอยู่แล้วเรื่องของเกี่ยวกับการรบกันน่ะทำไมต้องส่งกองเรือมาขนาดนี้ก็คือจุดประสงค์ถัดมาเนี่ยแหละก็คือมาข่มขวัญมาให้ประเทศอื่นเนี่ยว่ากลัวซะหน่อยต้องระวังตัวเพราะว่าแน่นอนอิหร่านก็เพิ่งประกาศว่าจะเข้าร่วมสหรัฐส่งมาก่อนนะอิหร่านก็เพิ่งประกาศ ก็คือนี่แหละสหรัฐมาก็เพื่อป้องปรามไม่ให้ประเทศอื่นหลายประเทศมารุมกินโต๊ะอิสราเอลอิสราเอลตอนนี้หนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยก็ให้อิสราเอลทำไปแต่ถ้าตราบใดที่มีการรุมมีอิหร่านเข้ามาเกี่ยวอาจจะมีอิรักมีซีเรียมีรัสเซียอีกวุ่นวายอิสราเอลจะลำบากแต่รัสเซียอาจจะไม่รัสเซียกับอิสราเอลอาจจะไม่ได้มีคู่ขัดแย้งอะไรมากเพราะอิสราเอลก็พยายามจะเกรงใจรัสเซียอย่างเช่นตอนสงครามยูเครนเห็นไหมอิสราเอลไม่ยุ่งนะ ก็คือพยายามจะให้รัสเซียรู้ว่าเฮ้ย ฉันเป็นกลางฉันไม่มีปัญหาแต่คุณอย่ามีปัญหากับฉันต่างคนต่างยืนแบบนี้ยืนเฉยๆอ่ะก็จะไม่มีใครทำใครแต่ถ้าตราบใดมีคนขยับเมื่อไหร่อีกคนขยับตามแต่รัสเซียอยู่ๆไปสนับสนุนพวกซีเรียพวก อิหร่านเนี่ย อิสราเอลก็ไม่ยอมเหมือนกันหลังจากนั้นก็จะเป็นคู่ขัดแย้งรัสเซียก็กำลังเพลี่ยงพล้ำกำลังเจ็บปวดกับยูเครนอย่างหนักเช่นกันที่ผ่านมาก็คือเห็นไหมเคอร์ซอนยูเครนยึดคืนฝั่งเคอร์ซอนฝั่งซ้ายมาได้รัสเซียไม่สามารถยึดกลับได้อีกนะ ตีกลับมาตอนแรกคือเกือบหมดทั้งประเทศอะหลังๆโดนยูเครนตีกลับจนมันก็แทบไม่คืบหน้ามาเกือบปีแล้วคืบหน้านิดหน่อยไม่มากแล้วถ้าดูภาพรวมก็คือแทบไม่คืบหน้าเนี่ยแหละฮะสหรัฐมาก็เพื่อข่มพวกแบบอิหร่านพวกอะไรก็ตามรอบข้างที่จะมาเล่นอิสราเอลฉวยโอกาสเนี่ยเพราะว่ายุคนี้ด้วยแม้ว่าถ้าเราย้อนไปยุคก่อนจะเห็นว่าอิสราเอลก็เก่งนี่ ปล่อยให้อิสราเอลสู้คนเดียวก็ได้เห็นไหมแต่ก่อนคือหกประเทศรุมหนึ่งเขายังเอาอยู่แต่อันนั้นคือยุคก่อนไงยุคนี้ไม่เหมือนกันยุคนี้มีอาวุธอะไรน่ากลัวเยอะมาก แล้วก็ไม่รู้ว่าช่วงที่ผ่านมาที่สงบศึกกันเนี่ยแต่ละประเทศพัฒนานิวเคลียร์พัฒนาอะไรต่างๆนานาเยอะแยะไปหมด แล้วก็หลายประเทศแหละส่วนใหญ่พวกอาหรับเนี่ยก็จะได้อาวุธอันตรายมาจากจีนกับรัสเซีย เพราะว่าอาหรับก็ยากมากที่เขาจะคิดค้นอาวุธเองเขาก็ไม่ไม่ค่อยมีทางด้านนี้เท่าไหร่ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่อาวุธพวกนี้ถือปืนอะไรก็ตามพวกนี้ก็มาจากรัสเซียอากาที่นิยมใช้กันอะไรแบบนี้ก็มาจากรัสเซียพัฒนาต่อมาจากแบบนั้นเพราะว่าคิดเองก็ทำไม่ได้มันยากเนี่ยแหละฮะแล้วทุกครั้งที่แบบประเทศใหญ่พัฒนาอะไรได้ก็เนี่ยแหละกลุ่มก่อการร้ายเอ่ยในตะวันออกกลางเอ่ยก็จะอยากไปรู้กับเขาไปศึกษากับเขาอยากพัฒนาบ้างบางประเทศก็ให้รัสเซียจีนส่วนใหญ่ก็คือมาจากรัสเซียจีนถ้าเป็นสหรัฐก็จะไม่ให้เพราะสหรัฐเขาก็กลัวว่าตกไปถึงมือผิดคนสหรัฐถึงไม่อยากให้ใครมีนิวเคลียร์ ในยุคที่อิสราเอลมีข่าวว่ามีสหรัฐก็พยายามห้ามอิสราเอลนะไม่ใช่ว่าอิสราเอลมีแล้วสหรัฐยอมไม่ใช่สหรัฐพยายามห้ามแล้วแต่สุดท้ายเห็นว่าน่าจะพัฒนาเสร็จเรียบร้อยมันก็อิสราเอลก็ให้เหตุผลด้วยแหละว่าปกป้องตัวเองเพราะว่ารอบข้างเห็นไหมอิหร่านก็มีรอบข้างก็อันตรายฉันก็มีไว้เพื่อป้องกันตัวเองฉันไม่ได้อยากทำร้ายใครแบบนั้นแสดงให้สหรัฐเห็นเนี่ย สุดท้ายก็โอเคก็ตกลงกันได้จริงๆสหรัฐไม่อยากให้มีประเทศไหนมีเลย เพราะไม่รู้ว่าใครจะทำอะไรสหรัฐมั่นใจว่าตัวเองไม่ทำอะไรแน่จริงๆสหรัฐก็คือสาธารณรัฐแห่งโลก ไม่ใช่แค่สาธารณรัฐแบบเป็นประเทศนะเพราะจากการกระทำของเขาคือดูเป็น international มากแต่ก็น่าสุดท้ายก็คือมีอาวุธพวกนี้ก็ตกไปถึงมือแบบตะวันออกกลางซึ่งก็อันตรายเราถึงต้องระวังไงไม่ใช่ว่ายุคนี้อิสราเอลจะชนะเสมอไปถ้าอีกฝั่งอาจจะใช้อาวุธที่อันตรายน่ากลัวมากก็ได้ก็เลยต้องมีสหรัฐ มาขวางไว้ก่อนให้รู้ว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นฉันช่วยนะจากสถานการณ์นี้ก็จะเห็นว่าถ้าเกิดเหตุอะไรขึ้นสหรัฐก็คุมได้หมดเห็นไหมเรือบรรทุกเครื่องบินมาพร้อมเรือเป็นฝูงเรือรบต่างๆมียกพลขึ้นบกก็คือมีทั้งบกมีทั้งอากาศมีทั้งทะเล บกอากาศน้ำนั่นแหละทะเลก็มีเรือรบมีเรือมากมายมาจอดรอแล้วก็เรือก็มีสัญญาณมีเรดาร์ที่ทันสมัยมากสามารถตรวจจับนู่นนี่นั่นแล้วเรือบรรทุกเครื่องบินก็ขนเครื่องบินไปอีกเห็นไหมพวกนี้ก็อากาศคุมหมด ทั้งเรือทั้งบกทั้งอากาศพวกนี้สหรัฐก็ต้องจัดการได้เวลาเกิดเหตุฉุกเฉินอะไรก็ตาม